ครับวันนี้อาจารย์สุริยา เดินทางมายกเสาเอกเสาขวัญ ก็เลยมาเจอควายสายพันธุ์ดีตัวใหญ่ ความสูงก็คงประมาณ150ขึ้นไปนะครับควายตัวนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ดีนะครับ ควายตัวนี้สายพันธุ์ ค่อนข้างดีและตัวหนาตัวตันนะครับเดี๋ยว อาจารย์สุริยาจะพาเดินรอบตัวนะครับ เดี๋ยวเดินรอบตัวด้วยกันนะครับผม ลูกชายแก้วฟ้า
ครับ
จักปีแล้วไอ้
3 ปี 8 เดือนครับ
3 ปี 8 เดือนความสูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง166ครับ
สูง166 งามดี
ครับผม
สวยงามดี
ครับผม
จะประมาณจักปีพ่อ4 ปีไปเนาะ
3 ปี 8ครับ
3 ปี 8 เดือน
ครับผม
3 ปี 8 เดือน
ครับเขามีชื่อว่าอลังการครับ
อลังการใช่ไหม
ใช่ครับ
พ่อบอกมีน้ำเชื้อใช่ไหม
มีน้ำเชื้อครับ
น้ำเชื้อ
15 โดส 5,000
15 โดส 5,000เนาะ
ผสมจริงก็ 5,000
ผสมกิน 5,000
ครับเอาจนติดครับ
อยู่ฟาร์มไหนนะครับ
พิมพามหาเศรษฐีครับ
พิมพามหาเศรษฐีนะครับ
ของเฮียแมนครับ
ของเฮียแมนเนาะ
นะครับเจ้าของ
นะครับผมเจ้าของโรงงานลูกชิ้นเนาะ
ใช่ครับ
และเจ้าของฟาร์มเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ฉีดอะไรให้มันนะ
ไปก้อนครับ
อ๋อกันยุงใช่ไหม
กันยุงครับ
กันยุง อันนี้เอามาโชว์ตัวเนาะ
ครับเอามาโชว์
อยู่ที่ฟาร์ม ลูกอะไรนะครับลูกตัวไหนนะครับ
เจ้า
แก้วฟ้ามีน้ำเชื้อ
ครับ15โดส
15 โดสเท่าไหร่นะกี่พันนะ
5,000 บาท
5,000 บาทเนาะ
ผสมจริงก็ 5,000 บาท เอาจนติด
เอาจนติดใช่ไหม
ครับผม
ถ้าไม่ติดไม่ยอม
ไม่ยอมครับไม่ติดเดี๋ยวผมผสมเอง
เอามาเอง <laughs> เจ้า
<laughs> เดี๋ยวควายแคะเดี๋ยวควายแคะมีอีกตัวครับ
ของเลี้ยง อ๋อครับผม
โอเคครับ
ควายใหญ่นะครับนี่ ควายใหญ่สายพันธุ์ดีหน้าตาดีหน้าตาหล่อใครสนจิตสนใจมาผสมพันธุ์ก็ นำเข้ามานะครับวันนี้ก็มาดูตัวใหญ่ๆนะครับ สายประกวดครับ มีรางวัล นะครับมีรางวัล ประกันคุณภาพนะครับ ตัวใหญ่ดีหน้าตาดีหน้าตาดีแข้งขาดีสวยงาม ครับเป็นควายใหญ่สายพันธุ์ดีนะครับ ลำตัวใหญ่ ควายตัวนี้นะครับ สะโพกดีก้นดีแข้งขาดีงามครับ พิมพาฟาร์มของ เสี่ยแมนนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูควายแคะอีกทีหนึ่งครับไปหลังออกจาก ตัวนี้แล้วเราไปดูควายแคะนะครับผมไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ มีควายแคะยืนบ่ไอ้
แฟนครับเรามากครับ
ครับ นี่งามครับผมควาย
ที่ได้แชมป์ล่าสุดมา
เดี๋ยวเราจะไปดูควายแคะกันนะครับเดี๋ยวเขาจะจูงมาให้ดูนะครับ
นี่หอรถมือสอง
เอาเฟี้ยงไม่กินได้เฮ้ยจะเอามันมานอน
ครับเพื่อเขาอยากนอนครับ
เพื่อเขาอยากนอนเนาะ
ครับพอต้องใช้เวลา
โอ้ยแม่นราคาเท่าใดนอนนี่ไหม
ตะกี้ก็หาล้านคนแล้วครับ
ตะกี้หาล้าน
งานหาล้านเราไม่ได้ยินหรอก
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้นี่มัน
เดี๋ยวนี้มันกัดตามราคาเศรษฐกิจ
ตามราคาเนาะ
แมนครับ
กันผู้ใดสนจิตสนใจก็มาคุยกันเนาะ
เขาอ้างอิง คือสมัยตะกี้บ่ได้ครับ
มันเป็น
ครับ
มันเป็นจังหวะ
ควายเผือก
เป็นควายเผือก
ครับ
ตามยุคตามสมัย
ครับเป็นจังหวะ
อันตะกี้ควายเผือกมันก็บ่เป็นค่าละบอกง่ายๆซะ
แม่นบ่ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวมัน
แต่เดี๋ยวนี้นี่ ยากต้อยยาก
ก็ยาก
คนบ่มีเงิน
แม่น
บ่ได้เลี้ยงล่ะ
เฮาได้แต่ชมเนี่ยเนาะ
ครับ
ได้แต่ชมครับนี่ครับ มันตัวใดก่อนมันแม่ลูกตัวใดก่อน
อลังการลูกแก้วฟ้า
อลังการลูกแก้วฟ้านะครับนี่เอาโอ้ยครับกินดี สะอาดสะอ้านครับคนเลี้ยงก็ดีครับเนี่ยคนเลี้ยง
อย่างดีครับ มือน้ำเฮียแม่นครับ
เคย ฮะ
มือน้ำเฮียแม่น มือน้ำ
มือน้ำ
เฮียแมน
มือน้ำเฮียแมนเนาะครับ
แม่นครับ
น้ำไปประกวด
โสด
มีมือน้ำ
โสดคือเอาติ <laughs> เคยเจอกันอยู่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันแล้วเนาะครับผมครับ ว่ายแคะแคะผูเขาแคะแม่ครับ แม่เขาผูครับ
ตัวเมียครับ
อันนี้ผูอันนี้แม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับนี่ สวัสดีครับ ครับนี่ครับสวัสดีครับเป็นเก่าลงก็เป็นครับเก่าลงก็เป็นนี่ครับ มาตั้งเสาบ้านคุณเสี่ยแมนนะครับเนี่ยกล้วยแขะตัวแม่นี่ตัวผู้ลูกของตัวใดตัวนี้ครับ
ลูกข้าวเหนียวครับ
ตัวนี้ครับ ทั้งคู่ข้าวเหนียวทั้งคู่นี่ครับงามดีครับกล้วยตัวนี้ พี่น้องครับเบิ้งกล้วยงามกล้วยแขะย่างดีนะครับ หลังจากพี่น้องมวลซืนในการตั้งเสาแล้วเพิ่นก็แล้วเอากล้วยมาโชว์ครับผู้ใดสนจิตสนใจเอาสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ